พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์แฟชั่น AT รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ All New Scoopy ด้วยคอนเซปต์ Fun District มันให้สุดเว เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา Honda เชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวรุ่น All New Scoopy ซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ และเฟรมใหม่ ตอกย้ำความเป็นผู้นำรถมอเตอร์ไซค์ไทย ด้วยความสมบูรณ์แบบของดีไซน์สไตล์โมเดิร์นและเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่อย่างลงตัว พิธีการแถลงข่าวเริ่มต้นขึ้นด้วยการเชิญ มิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหารของ Honda ขึ้นกล่าวอย่างเป็นทางการ โดยเปิดเผยว่ารถมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ปี 2009 หรือว่าปีพ.ศ. 2552 ได้เปลี่ยนโฉมหน้าวงการมอเตอร์ไซค์ไทยเข้าสู่ยุคมอเตอร์ไซค์ AT อย่างเต็มตัว จากวันนั้นถึงวันนี้ Scoopy i มียอดขายสะสมทั้งสิ้น 2,400,000 คัน นับเป็นมอเตอร์ไซค์ AT ที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ของไทยครับ ถัดมาได้มีการเชิญคุณอัครเดช โรจน์ศิละวรพัฒน์ผู้จัดการทั่วไปส่วนงาน Product Marketing ของ Honda ได้ขึ้นกล่าวจุดเด่นของ Scoopy รุ่นใหม่ล่าสุดว่า มันถูกออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งคัน เครื่องยนต์ใหม่ และโครงสร้างตัวถังหรือว่าเฟรมใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ Fun District มันให้สุดเว มี 3 สไตล์ให้เลือกใช้ก็คือ Club Twelve ล้อแม็ก 12 นิ้ว มี4สีให้เลือกก็คือ แดงขาว น้ำเงินเหลือง ดำเทา และขาวชมพู ราคาแนะนำอยู่ที่ 53,100 บาท รุ่น Prestige วงล้อ 14 นิ้วซี่ลวด มี 3 สีให้เลือกก็คือ ดำ น้ำเงิน และแดง ราคาแนะนำอยู่ที่ 49,600 บาท ส่วนรุ่น Urban วงล้อ 14 นิ้วแบบซี่ลวด มีให้เลือก 2 สีก็คือ ขาวเหลือง และขาวชมพู ราคาแนะนำ 49,100 บาทครับ การปรับเปลี่ยนของ Scoopy ในครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคัน โดยเฉพาะในส่วนของโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์แบบ ESP หรือ Enhanced Smart Power โดยได้มีการปรับเปลี่ยนขนาดกระบอกสูบและช่วงชักใหม่ จากเดิม 50 คูณ 55.1 มิลลิเมตร เปลี่ยนเป็น 47 คูณ 63.1 มิลลิเมตร ก็จะเห็นว่าลูกสูบมีขนาดที่เล็กลง แต่ช่วงชักปรับยาวขึ้น ส่งผลให้ปริมาตรเพิ่มขึ้นจาก 108.20 ซีซี เป็น 109.51 ซีซี และมีอัตราส่วนกำลังอัดที่เพิ่มขึ้นจาก 9.5 ต่อ 1 เป็น 10 ต่อ 1 และในส่วนของโครงสร้างตัวถังหรือเฟรมนั้นได้มีการออกแบบใหม่ครับ เป็นเฟรมแบบ ESAF ซึ่งก็หมายถึง Enhanced Smart Architecture Frame ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ด้วยการปั๊มขึ้นรูปแบบเดียวกับรถยนต์ ให้ความแข็งแรงทนทาน และมีน้ำหนักที่เบา โดยตัวรถมีน้ำหนักรวมลดลงถึง 5 กิโลกรัม ทำให้การขับขี่นั้นควบคุมง่ายขึ้น มีความคล่องตัวสูงมากขึ้นกว่าเดิม จุดเด่นของ Scoopy ก็คือเรื่องของชุดไฟหน้าแบบ Modern Ring LED Headlight มันคือไฟหน้าแบบ Combine Projector หลอด LED 2 ดวง พร้อมไฟวงแหวนแบบ DRL เต็มวงเห็นชัดส่องสว่างแต่ไกล จุดเด่นที่ล้ำหน้าอย่างยิ่งในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการออกแบบใช้กุญแจแบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ป้องกันการขโมย มาพร้อมกับฟังก์ชันระบุตำแหน่งรถ ครั้งแรกของรถ AT ขนาด 110 cc ชุดเรือนไมล์เป็นแบบ New Multimeter ดีไซน์ใหม่ แสดงผลครบครัน ทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง วัดระยะทาง การแจ้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นาฬิกา และ Eco Lamp เมื่อเข้าสู่โหมดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องมีทุกคันก็คือเรื่องของ USB Socket ช่องชาร์จไฟสำรองของแบตเตอรี่มือถือ หัวชาร์จแบบ USB Type A ทำให้การเชื่อมต่อไม่ติดขัดแต่ประการใด Scoopy เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้กันทั้งครอบครัว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตะขอเกี่ยวสัมภาระ Rotation Hook ออกแบบใหม่ หมุนเก็บได้ หมดกังวลเรื่องของสัมภาระตกหล่น ถ้าคุณผู้ชมสังเกตก็จะเห็นนะครับว่า Honda Scoopy ในครั้งนี้ตัดคำว่า I ออกไป เนื่องจากสมัยก่อนนั้น Honda เป็นผู้นำเทคโนโลยีของหัวฉีดก่อนทุกค่าย จึงต้องมีรหัสตัว I ไว้เพื่อบ่งบอกว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ใช้หัวฉีด แต่วันนี้ทุกค่ายก็มีหัวฉีดกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัว I จึงไม่จำเป็นอีกต่อไป ดังนั้นชื่อรุ่นจึงเหลือเพียง Scoopy เพียงอย่างเดียวครับสำหรับพรีเซนเตอร์ของ Scoopy ในครั้งนี้มีทั้งหมด 3 คนประกอบไปด้วยบิวกินและพีพีสองนักแสดงชื่อดัง และอิงค์วรันธรนักร้องนักแสดงชื่อดังอีกคนหนึ่ง ที่กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากในขณะนี้ และนี่ก็คือ Honda Scoopy รถมอเตอร์ไซค์แฟชั่น AT รุ่นยอดนิยมที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ของเมืองไทย มียอดขายที่สูงถึง2ล้าน4แสนคัน เชื่อได้ว่าจะไม่มีรุ่นไหน ทั้งในปัจจุบันและอนาคตที่จะมาทำลายสถิติของ Scoopy ได้ Honda เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปครับ
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะตัวรถที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักอ่ะเครื่องยนต์ไม่กินน้ำมันไม่มีความติดขัด ใหม่จัดแรงจัดแรจัดดีไซน์นี่แพงจัดตรงเลี้ยวโค้งหรือทางทะแยงจัดแซงหมด
A B C D E F P.
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนัก เครื่องยนต์ไม่กินน้ำมันไม่มีความติดขัด ใหม่จัดแรงจัดแรจัดดีไซน์นี่แพงจัดตรงเลี้ยวโค้งหรือทางทะแยงจัด Scoopy ดีไซน์ใหม่ตั้งแต่เครื่องยนต์ไปถึงหน้าปัดทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว